ร้อยจ้า พอได้แกงบ่เนาะจ้ะนี่ อุ้ย กองอุ้ยลุย ไอ้ไล่แป๊บเดียวนึงเนาะจ้ะ เห็ดจ้ะเห็ด เห็ดจ้ะเห็ด มีแมลงหอม เดี๋ยวกลับบ้านไปล้างเนาะจ้ะ อู้ย ตาอ่อนซ้อนเด้เนาะจ้ะ พี่น้องจ้า เก็บคราวเดียวก็ได้แล้วจ้า เบิ่งเห็ดงามๆ เนาะจ้ะ ที่มาตัด เบิ่ง อุ้ยเนาะ เบิ่ง มีแมลงกินพร้อมเนาะจ้ะ เบิ่ง แมลงกินพร้อม กองใส่ดี ลองตัดเนาะจ้ะ มาตัดโคนเนาะจ้ะ ตัดโคนกันอยู่นี่ เบิ่ง ตัดออกไปเรื่อยเนาะจ้ะ ตัดออกไปเนาะจ้ะ ตัดโคน เตรียมมีดเตรียมหยังมาพร้อมเรียบร้อยจ้ะ น้องจ้า เบิ่ง เรียบร้อย งาม กอนี่งามคักเบิ่ง อันนี้เห็ด หยัง เห็ดแดงเนาะ เห็นเขาไปเก็บอยู่ ตัดโคนออกเนาะจ้ะ ตัดโคนมันออก ที่แมงมันกิน มันมวนเบิ่ง อู้ย แกงได้บ่บุนี่ <laughs> มาหาเห็ด พี่น้องจ้า พามาตัดโคนจ้า
เอ้ย พี่น้องเอ๋ย เห็ดจ้ะ เห็ด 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 ตาอ่อนซ้อนจ้ะ เห็ดเต็มเลย เบิ่งนี่ก็ดอกหนึ่งเนาะจ้ะ ดอกหนึ่ง ซ้อนจ้า มาอีกแล้ว <laughs> มาเก็บนำกันจ้า พี่น้องเอ๋ย เบิ่ง โอ้ยเนาะ ตาอ่อนซ้อนเนาะจ้ะ อุ้ย เห็ดจ้ะพี่น้องจ้า ถอนม่วนคือหยังนี่ เบิ่ง อุ้ย เหลืองอำลาม ล้างดีๆ มาแกงเนาะจ้ะ เบิ่งมันโป่ง โอ้ย อันนี้นะเป็นเห็ดเหลืองเนาะจ้ะ เบิ่ง เป็นเห็ดเหลืองเนาะจ้ะ อุ้ย ดอกมัน อุ้ย เบิ่งมันอยู่ใต้กกมันนี่ ดอกบ่ค่อยงาม อุ้ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เห็ดจ้า มาเก็บเห็ดนำกันจ้ะ เห็ดเต็มเลยจ้ะ เต็มป่าเลย
อุ้ย เห็ดจ้ะ มันชอบหมกป่าจ้า นี่เห็ดมันหมกป่าเนาะจ้ะ เห็ดหมกป่า โอ้ย พี่น้องเอ๋ย เต็มเลย เต็ม เต็ม เต็มหลายจ้ะ เบิ่ง อุ้ย ต้นมัน ตาอ่อนซ้อน ตาอ่อนซ้อนจ้า เต็มเลยจ้า เห็ดเหลือง อันนี้เห็ดหยังเนาะจ้า พี่น้องจ้า เห็ดหยังเนาะนี่ ไป กอใหญ่ๆ เลยจ้า อุ้ย อ้วนเนาะจ้า เบิ่ง เบิ่ง สุดยอดจ้ะ งาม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  ใหญ่ดีเนาะจ้ะ อวบจ้ะ อวบ เห็ดอีกแล้วจ้า เห็ด เห็ดหยังเป็นเห็ดหยังเนาะจ้ะเนี่ย โอ้ย แมงกำลังเจาะเลยเนาะจ้ะ ตาอ่อนซ้อนจ้า ป๊าด เห็ดพี่น้องเอ๋ย เห็ด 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 เห็ดจ้า พี่น้องจ้า เห็ด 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 มาเบิ่งเห็ดนำกันเนาะจ้า
Want some water, Ava? Would you like some water?
ได้เห็ดแล้วเนาะจ้า เห็ด เห็ดหยังบูนี่ เห็ดเนาะจ้า พี่น้องจ้า เห็ดจ้า พามาเบิ่งเห็ดเนาะจ้า มื้อนี้
Is ready, Daddy?
งามอยู่เนาะจ้ะ งามอยู่ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ในซอกในมุมจ้ะ ในซอกในมุมเลยเนี่ย พุ้น พุ้น งามบ่ งามเนาะจ้ะ ได้แล้วจ้า สองดอกจ้ะ สองดอก เจออีกแล้วจ้า แมลงมันกำลังเจาะกินเนาะจ้ะ ได้อีกแล้ว แมลงกินได้แปลว่าเฮากินได้เนาะจ้ะ <laughs> แม่นบ่ อยู่ในป่าสนเนาะจ้ะ มื้อนี้ พาเข้ามาในป่าสน เจอเห็ดสารพัดเห็ด เอาไปรวมกันไว้เนาะจ้ะ พ้ออีกแล้วจ้า โอ้ย เก็บเห็ดนี่เก็บม่วนเนาะจ้ะ ม่วนม่วนม่วน เบิ่งเห็ด ขาวจุนพูนเนาะจ้ะ ป๊าด เบิ่งเห็ดเนาะจ้ะ อุ้ย งามจ้ะ งามงามงาม ดอกงามเนาะจ้ะ แมลงก็สิกินไปเบิดแล้วเนี่ย นี่ก็ดอกน้อยเนาะจ้ะ ดอกน้อยมึง โอ้ย ดอกน้อย กินกำลังแซ่บเนาะจ้ะ แบบนี้ ได้เป็นกำละ อีกแล้วจ้า แมลงกินก่อนเนาะจ้ะ แมลงกินไปก่อนเนาะจ้ะ เนาะจ้ะ อันนี้ดอกใหญ่อยู่จ้ะ ดอกใหญ่อยู่ ขาว แมลงก็สิกินเบิดแล้วเนาะจ้ะ พุ้น พุ้นนะ แมลงก็สิกินเบิดแล้วเนี่ย ขาวงามเนาะจ้ะ เห็ดเนาะจ้ะ ในป่าสนเนาะจ้ะ พ้ออีกแล้วจ้า พี่น้องจ้า เห็ดหลายเนาะจ้า เห็ดหลาย แต่ว่าเฮาบ่ทันฮู้ว่าเห็ดใด แต่น่าจะกินได้เนาะจ้ะ น้องก็บ่เคยเก็บเห็ดอยู่นี่เนาะจ้ะ แต่เห็นแต่เขาเก็บกันกระหน่ำหวั่นไหวอยู่ น่าจะกินได้เนาะจ้ะ เบิ่ง เห็ดเนาะจ้ะ เก็บเห็ดแล้วมันม่วนเนาะจ้ะ เก็บทั้งมือก็ม่วนเนี่ยเบิ่ง เห็ดหลายเนาะจ้ะ ถ้าหาอีหลีเนี่ย เห็ดหลายมากเลยจ้ะ เบิ่งมันเจาะอยู่ในป่าหญ้า <laughs> หญ้าแบบนี้เนาะจ้ะ เห็ดออกดีดี มันน่าจะกินได้เนี่ย หนูว่าหนูเคยเห็นอยู่ ได้เนาะจ้ะ เก็บไปก่อนเนาะ ไปถามหมู่ แต่ก็บ่ทันกล้ากินดอกเนาะจ้ะ ลองมาเก็บ แค่เก็บเห็ดนี่ก็ม่วนเนาะจ้ะ ม่วนนำเนาะจ้ะ เบิ่งติล่ะ พ้ออีกแล้วจ้า โอ้ย เก็บเห็ดนี่เก็บม่วนเนาะจ้ะ ม่วนม่วนม่วน เบิ่งเห็ด ขาวจุนพูนเนาะจ้ะ ป๊าด เบิ่งเห็ดเนาะจ้ะ อุ้ย งามจ้ะ งามงามงาม ดอกงามเนาะจ้ะ แมลงก็สิกินไปเบิดแล้วเนี่ย นี่ก็ดอกน้อยเนาะจ้ะ ดอกน้อยมึง โอ้ย ดอกน้อย กินกำลังแซ่บเนาะจ้ะ แบบนี้ ได้เป็นกำละจ้า พี่น้องจ้า เห็ดมันสุกอยู่นี่เนาะจ้า เห็ดแดง เห็ดแดง เคยเห็นคนเขาเก็บอยู่นะ เห็ดแดงเนาะจ้ะ เบิ่ง อุ้ย ต้นงามๆ เบิ่ง
ต้นงามๆ ต้นงามๆ เนาะจ้ะ เบิ่ง ขาวจุนพูนจ้า แมลงกำลังเจาะเนาะจ้ะ แมลง ไอ้ว่าไปเก็บให้มามีหน่อย Good girl. ไป save there for mom. นี่อีกอันหนึ่งจ้ะ โอ้ย ขาวจุนพูนจ้า เบิ่ง แมลงกำลังเจาะ แมลงกำลังเจาะ ม่วนเนาะจ้ะ เก็บเห็ดนี่มันต้องม่วน มักเนาะจ้ะ มักเก็บเห็ด นึกถึงบ้านเฮาเลย ขาวจุนพูนเนาะจ้ะ แมลงกินได้ คนก็กินได้เนาะจ้ะเนี่ย เจออีกแล้วจ้า เห็ดจ้า เห็ด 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 เห็ดงาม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  เห็ด เห็ดเนาะจ้า พี่น้องจ้า โอ้ย ตาอ่อนซ้อนเนาะจ้า เห็ดหลายเนาะจ้า ในป่า เห็ดในป่าสนเนาะจ้ะ ค่อยไปตัดนี่อีกอันหนึ่ง ป๊าด เห็ด เห็ด เห็ดเนาะจ้ะ เห็นเขามักว่าเห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะ แม่นบ่ เห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะ เบิ่ง มันนะ สองดอกแล้ว สองดอกแล้วเนาะจ้ะ เบิ่ง เจออีกแล้วพี่น้องเอ๋ย เจอเห็ดอีกแล้วจ้า อุ้ย หมานหมานหมานจ้า มื้อนี้หมานหมานหมาน ป๊าด เบิ่ง อวบอวบทั้งนั้นเลยจ้ะ อวบอวบ เบิ่ง เดี๋ยวสิไปตัดกอเนาะจ้ะ ตัดต้นมัน อวบอวบเลยจ้ะ เบิ่ง ต้นอวบแฮงจ้ะ ต้นอวบแฮง ตาอ่อนซ้อนเด้จ้า พ้ออีกแล้วจ้า พ้อเห็ดอีกแล้ว เห็นแต่เขาหาเห็ดกัน หัวแต่เคยหาเนาะจ้ะ เบิ่ง โอ้ยเนาะ อวบๆ เนาะจ้ะ อวบๆ กำลังกินเนาะจ้ะ กำลังกิน
อวบต้นอวบอวบเนาะจ้ะ อวบอวบ พ้ออีกแล้วจ้า เห็ดมันมักอยู่ในจังเสียเบิ่ง แกะออก โอ้ย ตายเนาะจ้ะ ค่อยๆ แงะเนาะจ้ะ เบิ่ง อุ้ยเนาะ เห็ด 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 เห็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็ด เบิ่ง เริ่มเฒ่าแล้วเนาะจ้ะนี่ อันนี้ก็คู่กันเลยจ้ะ โอ้ย คู่กันเลยนะ เริ่มเฒ่าแล้วเนาะจ้ะ โอ้ย เห็ดจ้ะ เห็ดมันอยู่แบบนี้เองเนาะจ้ะ เห็ดแบบนี้ เบิ่ง ถอนมาเป็นยวงเนาะจ้ะ เห็ดจ้ะ เป็นยวงเลย งามงามจ้ะ งามงามอ่อนๆ จ้า แมลงกำลังกัดกินเนาะจ้ะนี่เบิ่ง พี่น้องจ้า พ้อเห็ดอีกแล้วจ้า มันหลาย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  โอ้ย ตาอ่อนซ้อนเด้จ้า เบิ่งเห็ด เบิ่งเนาะจ้ะ ต้นขาวจุนพูนจ้า โอ้ย ตาอ่อนซ้อนจ้ะ ตาอ่อนซ้อน นี่เนาะจ้ะ อีกอันหนึ่ง กำลังงอกเนาะจ้ะ กำลังงอก แมลงก็สิมาเจาะแล้ว เห็ดผึ้งหวานแท้ๆ เลยเนาะจ้ะนี่ อันนี้เห็ดหยังเนาะจ้า พี่น้องจ้า เห็ดหยังเนาะนี่ ไป กอใหญ่ๆ เลยจ้ะ อุ้ย อ้วนเนาะจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง สุดยอดจ้ะ งาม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  ใหญ่ดีเนาะจ้ะ อวบจ้ะ อวบ เห็ดอีกแล้วจ้า เห็ด เห็ดหยังเป็นเห็ดหยังเนาะจ้ะเนี่ย โอ้ย แมงกำลังเจาะเลยเนาะจ้ะ ตาอ่อนซ้อนจ้า นี่วะ โอ้ย เห็ดจ้ะพี่น้องจ้า เห็ด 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 โอ้ย กอใหญ่ๆ เลยจ้ะเบิ่ง โอ้ยเนาะ น่าจะเป็นเห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะเนี่ย ตาอ่อนซ้อนเด้ เบิ่ง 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 โอ้ย เบิ่งจ้ะ ตาอ่อนซ้อนเด้ สองอันแล้ว นี่ก็มีอีกอันหนึ่งนี่ โอ้ พี่น้องจ้า พี่น้องจ้า เบิ่งเห็ด เห็ด โอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ๋ย เห็ด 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 เจออีกแล้วจ้า แมงมันเจาะไปแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่ากินได้อยู่ นี่ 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 เบิ่ง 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 โอ้ย ตาอ่อนซ้อนเด้อจ้ะ มีอีก มีอีก โอ้ย นี่พี่น้องเอ๋ย เห็ดผึ้งหวานแท้ๆ เลยเนาะจ้ะ เบิ่ง อุ้ย แมงกำลังเจาะเนาะจ้ะ เบิ่ง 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 ดอกมัน โอ้ย พุ้น ป๊าด เห็นแล้วจ้ะ เห็นแล้วจ้า เบิ่ง โอ้ย เฒ่าแล้ว อันนี้เฒ่าแล้ว นี่ยังอ่อนอยู่เนาะจ้ะ อ่อนอยู่ เบิ่งหลายแล้ว สามดอก เบิ่ง อุ้ย เห็ดจ้ะ เห็ด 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 Yeah, I think you can, but why you don't tell me around here a lot?
Huh?
Why you don't tell me a lot? เนาะ เบิ่ง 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 พี่น้องจ๋า โอ้ย เบิ่งพี่น้องเอ๋ย โอ้ย อันนี้เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วจ้ะ อันนี้เฒ่าแล้ว เบิ่งนี่ นี่ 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 กำลังป่งเนาะจ้ะ พุ้น ได้พอแกงอยู่เด้เนี่ย เบิ่ง อุ้ย หลาย หลาย หลายคักหลายจ้ะ แต่ดอกบ่ค่อยงาม เฮ้ย no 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 เอวา no don't use your hand. Don't use your hand นะ เอวานะ No ก็ โอ้ พี่น้องเอ๋ย เห็ด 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 เห็ดจะหลายคักหลายแน่ โอ้ย เห็ด เห็ด กำกำ พี่น้องเอ๋ย
เป็นหาเห็ดบ้านเฮาเนาะจ้ะนี่ อยู่กับป่าสนเนาะจ้ะ ป่าสน เห็ดหลายคัก โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งดอกมัน ดอกมันพี่น้องเอ้ย ดอกมัน อุ้ย ถอนม่วนเลยเนาะจ้ะ ถอนม่วน โอ้ย ตาเหลือโตน ตาสะออนเนาะจ้ะ ตาอ่อนซ้อน งามคัก เบิ่งนี่ นี่ มันหมก มันหมกเนาะจ้ะ อันนี้เฒ่า บ่โตเนาะจ้ะ เบิ่ง นี่ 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 ไปล้างออกดีๆ เนาะจ้ะ หนึ่ง สามอัน เอวา โน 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 โอ้ย เบิ่งเห็ด เห็ด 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 ตาอ่อนซ้อนเด้จ้า เห็ด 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็ด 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 โอ้ย นี่เฒ่า เฒ่า เฒ่า นี่ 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 กำลังโป่งจ้ะ เบิ่ง กระดอกนี่กำลังอ่อนเนาะจ้ะ เอวา don't touch it นะคะ กำลังอ่อนเนาะจ้ะ อันนี้มันเริ่มเฒ่าแล้ว เริ่มเฒ่าแล้วเนาะจ้ะ เหลืองๆ เต็มเลยจ้ะ เบิ่ง แมงก็กำลังเจาะเนาะจ้ะ <laughs> เบิ่ง เริ่มเฒ่าแล้วเนาะจ้ะ เลือกกินเอาเนาะจ้ะ โอ้ย เห็ด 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 ตาอ่อนซ้อนเด้ พี่น้องเอ๋ย เบิ่งเห็ด เก็บม่วนเลยเนี่ย เก็บม่วนเลยเนาะจ้ะ เบิ่ง เบิ่งอีกดอกหนึ่ง โอ้ย พุ้น เห็ดเอ๋ย เห็ด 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 ดอกหนึ่ง เอวา นี่มามีกันสิคะ
More.
Thank you. เห็นบ่ ปุ้ย พี่น้องเอ๋ย ตาอ่อนซ้อนเนาะจ้ะ เก็บม่วนเลยจ้ะ เก็บม่วนเลยเนี่ย เบิ่ง เบิ่ง อุ้ย ต้นแน่นๆ แน่นๆ เนาะจ้ะ เบิ่งดอกมัน อุลุปุละอยู่ เต็มเลยเนาะจ้ะ ถ้าฮู้จักหาเนี่ย นี่ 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 อีกดอกหนึ่ง โอ้ย มาเก็บนำเด้อ มาเก็บนำกันนะจ๊ะ เอาดอกนะ